จ้า ฟ้าหลังฝนเนาะค่ะเนาะ สวยงามเสมอเนาะ สำหรับหมอลำคณะเสียงอีสานของเฮาเนาะค่ะเนาะ เจอฟ้าหลังฝนไปกะมีแต่ความโชคดี มีแต่ความแบบมีข่าวดีเกิดขึ้นซั่นเถาะเนาะ นี่ล่ะ เหตุร้ายกลายเป็นดีอย่างที่เขาเว้ากันเนาะ มันก็คือนี่ล่ะ ของคุณแม่นกน้อย หมอลำคณะเสียงอีสานของเฮานี่เนาะ แฟนคลับ FC ก็คงจะยิ้มออกยิ้มเบิกบานซอยคุณแม่นกน้อย เพราะว่าแต่ละคู่แต่ละคนก็พากันเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยแบบล้นหลามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าไผจะคนเนาะค่ะเนาะ นี่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย ก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจกับคุณแม่นกน้อยเนาะค่ะเนาะ ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมามันเกิดขึ้น เฮาเห็นแล้วเฮาก็ โอ้ย ก็หวั่นไหวแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ตกใจละค่ะ บ่มีไผบ่ตกใจดอกค่ะ บ่อยากให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ทีนี้พอมันเกิดขึ้นเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็แบบเป็นห่วงคุณแม่นกน้อยเนาะ คุณแม่นกน้อยเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าออกมาหยัง ก็คือกำลังใจลาวก็ดีขึ้นหลาย ดีขึ้นเยอะว่ามีแต่ผู้ที่โทรเข้าไปหาหยังเข้าไปหาหมอลำทุกคณะ ลูกๆแต่ละคน อย่างบอสนกพงศกร บอสบอยจั่งซี้นะ หลายคณะ หมอลำทุกคณะซั่นเถาะ บ่แม่นว่าแต่คณะเดียวเนาะ โทรไปให้กำลังใจ คุณแม่นกน้อยก็มีพลังใจ พลังบวกขึ้นมาอีกมากมาย แฟนคลับ FC ก็ส่งต่อกำลังใจให้แบบล้นหลามคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่ละ มื้อนี้ฟ้าหลังฝนว่าซั่น ย่อมสดใสเสมอ เสียงอีสาน สปอนเซอร์ต่อแถวเข้าสนับสนุนยาวเหยียด รายแรกว่าซั่น สปอนเซอร์รายแรกเด้อค่ะ ฟ้าไทยขึ้นป้ายวานนี้ว่าซั่นว่า เรียกได้ว่าต้องปลอบขวัญกันยกใหญ่ สำหรับทีมงานหมอลำเสียงอีสาน ที่ก่อนหน้านี้ 1 ถึง 2 วัน มีเหตุการณ์ที่ทำเอาเสียขวัญอย่างมาก เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านพักเสียงอีสาน ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุได้ แต่ความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ แต่แล้วฟ้าหลังฝนก็ย่อมสดใสได้เสมอ นี่ล่ะ คนเฮาเนาะ มันย่อมสดใสได้เสมอทุกผู้ทุกคน เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันสามารถล้มแล้วลุกขึ้นตั้งใหม่ได้ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเนาะ ชีวิตคนเฮามันยังดิ้นรน ยังต้องต่อสู้ไปอีกยาวไกล ก็ต้องซอยกันผลักดันให้ มีพลังบวกเกิดขึ้นให้แบบมากมาย มากมากๆ ซั่นเถาะเนาะ เปิดเผยจากทีมผู้บริหาร สปอนเซอร์ผู้สนับสนุน ต่อแถวเซ็นสัญญายาวเหยียด ซึ่งกำลังคัดเลือก เพราะบางแบรนด์เป็นสินค้าที่เป็นประเภทเดียวกัน จึงต้องเลือกเอาแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง ซึ่งรายแรกขึ้นป้ายวานนี้ ฟ้าไทย ร่วมเดินทางกับหมอลำเสียงอีสาน แสดงความยินดีกับคุณแม่นกน้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อค่ะ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เห็นบ่ค่ะ ความน่ารัก ความสดใส เห็นไหม มันแฝงไปด้วยความโหดร้ายก็แฝงไปด้วยความน่ารัก ความดี มันบ่โหดร้ายตลอดไปดอกค่ะ นี่ล่ะ เฮาก็มาแสดงความดีใจกับคุณแม่นกน้อยเนาะ ที่ทางฟ้าไทยเพิ่นก็ได้เข้ามาสนับสนุน มาซัพพอร์ต ให้มีพลังต่อสู้ มีพลังบวกขึ้นมาอีกเนาะ นี่ล่ะ คนเฮาเนาะ กุศลผลบุญก็ส่งผลช่วยเกื้อกูล นี่แหละ บ่ว่าไผทั้งสิ้น คุณแม่นกน้อยก็เป็นผู้ที่มีจิตใจที่งดงาม มีจิตใจที่เป็นคนที่มีใจบุญใจกุศล คุณแม่นกน้อยก็เคยเกื้อกูลหลายๆ ร้อยชีวิต และหลายร้อยชีวิตที่อยู่ในเสียงอีสาน ก็แบบจั่งใดล่ะ ก็คืออยู่แบบครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วคุณแม่นกน้อย เพิ่นก็เป็นผู้ที่ดูแลลูกๆ เต้าๆ มาด้วยดีเสมอต้นเสมอปลาย คุณแม่นกน้อยนะ เพิ่นก็ผ่านวิกฤต ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านทุกวิกฤต ทุกเรื่องราวมา ไม่ใช่น้อย ไม่ใช่ง่าย ทุกอย่าง ทุกอย่างก็มันก็จะต้องผ่านพ้นไปด้วยดี มันบ่ว่าไผทั้งนั้น ลูกเต้าหลายๆ คู่หลายคนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นกน้อย ที่ให้มีพลังสู้ มีพลังบวก สูญเสียไปได้ มันก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้จั่งซี้นะ ทุกคนก็ส่งกำลังใจให้กันแบบมากมายเนาะ บ่ว่าอีเป็นหมอลำแต่ละคณะ บ่ว่าอีเป็นลูกๆ ศิลปินคนใดก็ส่งกำลังใจไปให้คุณแม่นกน้อยกันล้นหลาม เอา มื้อนี้ก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าฟ้าหลังฝนมันสดใส มันดี มันเกิดเหตุร้ายก็กลายมีเป็นเหตุดี นี่แหละก็มี ก็เลยมีแรงสนับสนุนเพิ่มมาอีก ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาต่อแถวสนับสนุนให้กับคณะหมอลำเสียงอีสานของเฮา โดยเฉพาะฟ้าไทยนี่ก็ได้ขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาแสดงความดีใจกับคุณแม่นกน้อยที่ผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้ด้วยดี ได้ด้วยความอดทนและความสำเร็จของคุณแม่นกน้อยเอง คุณแม่นกน้อยเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่เข้มแข็งสุดๆ ถ้าคั่นก็คงดูแลลูกๆเต้าๆหลายร้อยชีวิตในเสียงอีสานบ่ได้เนาะ ถ้าคุณแม่นกน้อยบ่เป็นผู้หญิงแกร่งขนาดนี้เนาะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า